ปิวไปซะ ลูฟี่ เรียบร้อยครับ แตก ของเจ้าเป็นอุกกาบาตแมกมาข้าเป็นอุกกาบาตของแท้ เฮ้ย ระวังอุกกาบาต แตก <laughs> แล้วผมปิวอะไรเนี่ย อุกกาบาต กันธงครับ กันธงก่อน เฮ้ย ระวังอุกกาบาต เฮ้ย ระวัง เรียบร้อยครับ <laughs> ปิวไปซะ เรียบร้อย แตกหนึ่ง อุกกาบาต เฮ้ย ระวังอุกกาบาตนะเพื่อน ระวังนะ เรียบร้อย ปิวไปซะ เรียบร้อย เฮ้ยขาวเหรอ เฮ้ย ระวังอุกกาบาตนะเว้ย ระวังนะเพื่อน เฮ้ย ดอท หลบทันครับ ชก เรียบร้อย นี่กะ อือหือ นี่กะก็นี่กะเหอะจังหวะเนี้ย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung อย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มันอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ก็ เอ่อสำหรับคลิปก่อนนะครับ ที่ผมเอา ไอ ดี ใหม่ให้ดูนะ อืม ที่ผมเอา ไอ ดี ใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ ที่สอนมือใหม่นะ ก็ ไอ ดี นั้นผมทิ้งไปแล้วนะครับ ครั้งแรกว่าจะเอามาแจกนะ ถ้าว่าผมจำรหัสได้ เดี๋ยวผมเอามาแจกนะครับ นะ ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมแจกท้ายคลิป เออ นั่นแหละ ก็ อืม เดี๋ยวแจกท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ ผมจำได้ว่าผมแคปหน้าจอไว้อยู่ เออ นั่นแหละ ก็ไป วันนี้มารีวิว เฮ้ย รีวิวหรือเปล่า มาเล่น ฟูจิโทระให้ดูนะครับ อืม ผมไปยึด ไอ ดี แฟนผมมานะครับ ก็ฝากขอบคุณคุณปายด้วยนะครับ เพราะว่ายังไง ผมเอา ไอ ดี เขาอะ เขาไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โหลดมาไม่ค่อยได้เล่น ผมก็เลยเอาไปเปิดกาชารีเจนนะครับ ของตัวนี้ นี่ ของมังกี้ดีกราฟ แล้วก็แคคเกอร์ซันจินะครับ นะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เล่น ผมก็เลยเอาไปเปิดหมดเลยเพชรอะ ก็เลยได้ฟูจิโทระมานะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดู gameplay นะครับ ว่ายังเล่นได้หรือเปล่า เลเวลหกสิบนะครับ นะ skill อันแรกก็จะซัดศัตรูให้ปิวนะ เออ ปิวไปซะ นี่ ดาบแรงดึงดูดนะครับ แต่ผมเรียกว่าปิวไปซะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ ก็คือเรียกอุกกาบาตลงมานะ ใครที่ดูวันพีซก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เหรียญผมใช้เป็นเหรียญลูฟี่ครับ นะย่นเวลา skill สองเมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับ นะ พลังชีวิตแล้วก็คี ส่วน เหรียญแชงค์นะครับ ก็ย่นเวลาการหลบหลีก หลบหลีกนะครับ เมื่อพลังชีวิต เจ็ดสิบ นะครับ ขึ้นไปนะ ก็พลังโจมตีคีแล้วก็ป้องกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญอื่นผมกำลังอัพอยู่นะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ใหม่ใหม่แบบใหม่สัสๆเลยนะครับ <laughs> นั่นแหละ แรงยังอยู่สี่อยู่เลยนะ เลเวล นั่นแหละ ก็ไป เดี๋ยวพาไปดู gameplay กันว่า จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับฟูจิโทระทหารเรือตาบอดของเรานะครับ นะ ก็ตามนั้นนะครับ สำหรับคู่ปาร์ตี้ก็ สิบสอง นะครับ <laughs> แรงยังแรงซีอยู่เลยอะ เออ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะเจอคนโหดๆหรือเปล่า นั่นแหละ ก็ไปดูกันนะครับ ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนทุกอย่างนะครับ ไป ไว้เจอกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไปเข้าสู่ในเกมกันเลย อาคาอินุ เจอกันหน่อยไหมเรา จะได้รู้ว่าใครจะเป็นราชาแห่งกองทัพเรือ นี่ มาชิงราชาแห่งกองทัพเรือนะครับ เออ ไปครับ ดอทไปก่อนเลยดอกแรก ไป เราสายโล่ครับ เราสายโล่นะ ใจหนึ่งก็อยากมาฆ่าให้มันมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากันโล่ กันธงแรกก่อน เอสมันหมุนอ้อมอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ ที่จริงผมว่าจะไปตรงกลางนะครับ ไปซัดศัตรูให้ปิว แต่ว่า ยังก่อนดีกว่า เราใช้ ยังไงอะ ใช้สายโล่ของเราให้เป็นประโยชน์ก่อนนะครับ โอ้โห ทีมเขาโดน เค โอ ไปแล้ว ปิวไปซะ ลูฟี่ เรียบร้อยครับ แตก ไปดึงธงครับ เฮ้ย อาคาอินุ อย่านะ ข้าก็มีเหมือนกันแหละ ของเจ้าเป็นอุกกาบาตแมกมา ข้าเป็นอุกกาบาตของแท้ เอ้ย ระวังอุกกาบาต แตก <laughs> แล้วผมปิวอะไรเนี่ย เอสเหรอ เออ เออ เอสอ่ะ อืม เอส เอส เอสเหรอ อี เรียบร้อยครับ แตก ไปครับ มาเลย โซโล่ แตกครับ อุ้ย โดน โอ้โห ดอนหลบไม่ทัน ปิวไปซะ เรียบร้อยครับ เอ้า เอสลาดเรา อะไรวะ เฮ้ย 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 ทีมมันไปขโมยธงครับ อุกกาบาต กันธงครับ กันธงก่อน เฮ้ย ระวังอุกกาบาต เฮ้ย ระวัง เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อย ชนะ ใสๆครับ นี่ โคตรสุด นี่ เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา ไปครับ ไปดูตาที่สองกัน ก็จะเจอบอทหน่อยนะครับนะเจอบอททั้งหมดเลยแหละนะครับเพราะว่าแรงยังต่ำอยู่นะก็ตามนั้นอย่าว่ากันนะครับมาเล่นให้ดูมันๆนะเล่นเอาฮานะครับ นั่นแหละก็ อย่าถือสากันเลยนะ เฮ้ยทีมเรามีคอกไดเป็นสายโล่ครับเราไปเลยเราไปตรงกลางได้ครับ เดี๋ยวตานี้จะฆ่าให้ดูมันๆเลยนะครับ ปิวไปซะ เรียบร้อยแตกหนึ่งอุกกาบาต เฮ้ยระวังอุกกาบาตนะเพื่อน ระวังนะ เรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายเหรอเอาตายตัวหนึ่งเอ้ย เรียบร้อยครับ เฮ้ยหนวดขาวถึกจังวะฮะ เจอหน่อยไหมสายโล่อะ โอ้ skill เรา cooldown นานจัดเลยอะ cooldown นานจังวะ มาหน่อยเฮ้ยใครวะ เฮ้ยอีอี อุ้ยอุ้ยโดนโดฟา โดฟามิโกซันจีเรียบร้อยครับ พวกนายเป็นโจรสลัดงั้นเหรอเอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมึนติดมึน เฮ้ยเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งดึงดีกว่า ข้างหลังเฮ้ย ปิวไปซะ เรียบร้อยเอ้ยอือหืออือหือเรียบร้อย มาหน่อยเฮ้ยอุกกาบาต หนวดขาวเหรอเฮ้ยระวังอุกกาบาตนะเว้ย ระวังนะเพื่อน โคตรสุดเอ้ยมาอีกสักตัวอีกสักตัวอีกสักตัวอือหือไม่ทันครับตีช้าเกิน โหสุดยอด นี่ เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา ไปเจอพบกันตาที่สามเลยมันจบไวมากไป โอเคครับเข้ามาในเกมกันแล้วเราเล่นสองตาเราขึ้นแรงสี่เลยนะอืมโคตรแหลม เฮ้ยทีมเขาสี่หมื่นโอ้โห มีฟี่นิกะด้วยมากราฟ นายเป็นบุรุษแห่งกองทัพเรืองั้นเหรอ <laughs> เจอข้าหน่อยไหมนี่ <laughs> ไงเล่ากราฟก็มาเหอะจังหวะเนี้ย นะ มาดูกันว่าใครจะเป็น ราชาแห่งกองทัพเรือ เราไป นิกะไปไหนไปขวาไปเราจะไปปราบนิกะกันครับ นิกะก็นิกะเหอะจังหวะนี้ ปิวไปซะ อุ้ยไปโดนคาคู่อุ้ยเอ้ยดอทหลบทัน นี่ดูไว้ว่าข้ามีฮาคิแห่ง ราชันฮาคิสังเกตขั้นสูงปุ้งระวังเอ้ยมันดอททันอุ้ยโดนหมัดช้าง อือหือ ตอนนี้เจอคนครับไม่ใช่บอทแล้วนะ อุ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบโดนเหยียบ เราโดนเหยียบครับ ดอท โอ้ยโอ้ยยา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 เออเดี๋ยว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 ขอเราตั้งตัวก่อนครับอุ้ยโดนโดนกราฟกราฟเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยดอทอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอสเอสยาอื้อ <laughs> จับซาโบออกมาซะหน่อย ชิบแปลงร่าง มัดชก อือแตก คาคุคาคุ คาคุมานี่อือเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนใครโดนนิกะโอ้โห มามาเลยอี มาเลยนิกะก็มาเหอะจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยกระตุกครับกระตุกโอ้กระตุกครับเครื่องร้อน เครื่องร้อนอีชกชกชกระยะไกลดอทอุ้ยอุ้ยกราฟกราฟเหรอหือหือกราฟเหรอ ฮาคิขั้นสูงของเรา เออเพื่อนดึงไปเพื่อนอุ้ยโอ้โหโดนช็อตครับ ไอ้เพื่อน เดี๋ยวเรารีบไปตายแล้วก็เอาฟูจิโทระออกมานะครับ นิกะฆ่าทันทีเอาไม่ ไม่ฆ่าอีก แล้วติดบูทด้วยนะอุ้ยดอท หลบทันครับชก เรียบร้อยนิกะอือหือนิกะก็นิกะเหอะจังหวะเนี้ย เฮ้ยเราดึงธงทันไหมเนี่ย เพื่อนสายวิ่งอยู่ไหนเอสมาดึงเอสเอาเอาเอสเอสดึงดิ เอสดึงเออดึงไปก่อน เอสดึงไปก่อน แม่ใหญ่เอ้ยเฮีย แม่ใหญ่เหรอเฮ้ยดอทชก เอ้ยแม่ใหญ่ยา อื้อนี่ล้มไปดิ ล้มไปดิแม่ใหญ่เฮ้ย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 มันห้าธงอีกแล้วอื้อแต่ครับแม่ใหญ่ เอ้ยโดนช็อต เพื่อนดึงธงหน่อย เออ เร็วเร็วเร็วจะไม่ทันครับ ชกพิวอุ้ยแตก เราแตกครับเราแตกเราแตกเราแตกจังหวะนี้รีบเกิดเลย โอ้โหสิบห้าวิสุดท้าย เฮ้ยมันจะดึงธงปิวไปซะ โอ้โหเอฟเฟกต์ดึงธงมันมาก่อน ปึ้งอุกกาบาตเร็วอุกกาบาต รีบลง ตูมเอ็ดระวัง โอ้โห ไม่ทัน สุดยอด โอ้โหจบกันตานี้ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับฟูจิโทระของเราเวลหกสิบนะครับก็พอเล่นได้นะก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับแรงต่ำๆต่ำๆนะครับนั่นแหละ ช่วงที่ผมเล่นแรกๆนะครับมัน เขาเรียกอะไรวะเจอฟูจิโทระนะครับกับอาคาอินุนะสองตัวนี้คือตึงมากนั่นแหละเครื่องผมเล่นไม่ได้ผมเล่น Android นะครับมันก็เลยแหลก นะมันแหลกมันกระตุกก็เลยลบทิ้งนะครับนั่นแหละจนถึงทุกวันนี้นะผมกลับมาเล่นอีกทีก็ได้ฟูจิโทระมาเล่นนะก็ถือว่า เนี่ยผมเขาโหดมากเลยนะสมัยก่อนในเกมอ่ะนั่นแหละผมก็เลยชอบมากๆนะครับ นั่นแหละก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับ ไอ ดี ที่ผมแจกก็ขึ้นมาเลย นั่นแหละ ก็ตามนั้นนะครับ อืม นั่นแหละ ไป ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย let's go.